Let's go. ทำ training ทางนี้ครับมา ต่อไปยกเข่าสูงครับเอิบมา
จ็อกกิ้งตามผมมาเลยเร็ว มาเร็วมาเร็ว
เออเห็นไหมรบกวนเลยไอ้บิวเรื่องยิบไม้ ไม่มีปัญหาหรอก ถ้าพูดได้ไม่มีปัญหา ต่อไปเปลี่ยนด้านนะด้านซ้ายมาด้านซ้ายมาด้านซ้ายมาเลย เยี่ยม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  ต่อไปวิ่งทางตรงเข้านี่อึ๊บขวาก่อนมาเลยด้านหน้ามาเลยพร้อม อึ๊บ เก็บความเร็วอึ๊บ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เอาครับ สี่พอย วันเข้าวันเข้า
Listen, defender more chase the ball. Okay, we going to the two two v two here. Okay, be more aggressive to defend. Outside is always support.
ด้านนอก support ตลอด
Okay.
ไล่ไล่ไล่บอลไล่บอล two point สอง
ยา
สุดท้ายสุดท้าย
ลูกเลี้ยว
เมื่อกี้สองตอนนี้เหลือหนึ่งไงสองรอบอยู่ สองรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
ไม่ได้วะ
หนึ่ง สอง สองห้าสี่หกด้วย
เจ็ด แปด เก้า
สองเดียว
มีแต้มอยู่วะบอกมีแต้มปะ
สองหนึ่ง สาม หกหนึ่ง สอง
สี่หนึ่งอ่ะ เฮ้ย หนึ่งแต้มสอง ชนเลยชนเลย สองแต้ม
หายจับหายจับได้สปินครับมามุบ เย็ดมามามาให้อยู่แค่ที่ เย็ด เย็ดได้มา come on เย็ดวิ่งวิ่งวิ่ง หายจับหายจับหายจับเล่นครับ เย็ดมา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  เย็ดแพทครับวิ่ง เย็ดบอย come on เย็ดบอยวิ่งวิ่งครับ เย็ด
วิดีโอวิดีโอ ตัวนี้ใหม่ดีวะ อ๋ออ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไปคนอื่นกัน ค่อยกลับมา
ได้ยินเสียงหายใจเข้ามาใกล้ ได้ยินเสียงหายใจเขารู้หมด
เจมาพร้อม starting position ก่อนอึ๊บเอ็นตัวไปด้านหน้านะ อึ๊บไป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  ถีบอีกถีบอีกถีบขึ้นมาอีกเร่ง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 อีก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเร็วอีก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 ไม่รู้ว่าออกกำลังกายในร่มอย่างเดียว
อ่า เว้ย
มันลูกเลย เจมาพร้อม starting position นะ
Behind back you control.
ถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีกไปถอยหลังไปอีกให้เชือกตึงเลยนะครับเชือกตึงเลยนะครับ มาเอ็นตัวไปด้านหน้านะ ออก ไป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 เร็ว ไปเร็วไปเร็ว
สัมภาษณ์หน่อยครับการซ้อมของนักเตะวันนี้เป็นไงบ้างครับ
อ๋อ อ๋อวันนี้ก็ดีกว่าเมื่อวานนะครับวันนี้เมื่อวานการลงซ้อมนะครับเมื่อวานก็โอเคอยู่นะครับ
ผมว่า สามลูกพอดี
ต้องมาจู ต้องมาแล้วจู
พูดอะไรเหรอเมื่อกี้
พี่เวลพี่วิว ห้าคู่ร้อยพี่ห้าคู่ร้อย เจ็ดคู่สิบสองคู่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทไปซื้อชาเย็นดีกว่าเว้ย
ดูดูสาวยัง
โอ้ย
ตัว
Let's go let's go อะไรเนี่ย กี่นาทีละ
กันน้ำออกกันดิ
ตรงนี้กันน้ำ
นะกันน้ำ ประมาณสามร้อยเมตรอะ
บัง ไล่มาลาดิ
เอ็มได้ป่ะ
เลยอันนี้บองอยู่แล้ว ฮะ เลยนะน้ำหมักจังทอ
น้ำหมักน้ำแกงนิด
คือถ้าว่าผมว่าปล่อยน้ำลุยเลยนะขึ้นมาจัง คนลุยคนลุย
เอ้ยย่าเชย
โอเค
เบลมา
อืม
ตักชอบด้วยป่ะ
ไอ้มันมันนี่เนี่ย
เออพูดลงไม่ต้อง
ไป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 
ลุกขึ้นบอล
ไป
ไอ้จู อ่ายิงบอลจั่ว โอ้ย
คนน้อยๆนั่นหนักจัง
โดนไม่มา
นี่น้ำเลยจัง
กินเบรนมาว่า เอามัน
ไอ้บอลนี่ ไอ้บอลเล่นกันดู
คุณไม่บอกเลย
โอ้ โอ้น้ำหมักจังวะ
เรื่องได้เดี๋ยวซึ่งเราพุ่งอย่างพี่ต้นเรื่อง
จัง
กินเวแล้ว กินเดเว่มึง
จะทราบปองเว้ย
โอ้ย มึงกินอะไรมาตุ้งอันล่ะ
ไปไป
ไม่วะ
อาบน้ำบ่อยจัง
ไม่เคย จริงเลย
เสร็จแล้วก็ปล่อย โอ้ ชีวิต
เอา เอาเอาสมา
โดนหลอกโดนโยกหลอก
เอา ได้
อย่าตามติดอย่าตามติด ประกบไม่ทันแล้วทีเมื่อกี้
เนี่ยประกบไม่ชินเลยเนี่ย
ตามติดเลย มาแล้ว
ฮึบเยี่ยถูกไปไปยิงเลย นี่หนึ่ง มา มา ฝั่งซ้ายด้วยซ้ายด้วยซ้ายด้วย มา ไป มา ซ้ายบ้าง
โอ้ คมจัด
ซ้ายบ้างมา โอเค
พอแล้วครับ หายใจ รอดูครับ
หายใจปกติหน่อยดิ
หายแล้วหายแล้ว
ไม่หายใจไงระบบหายใจ
อ๋อ
มันมัน
เดินเดินเฮ้ยออกขวา
น้ำยาแดงมา
จัดได้อย่าจัดได้อย่าจัดได้
ไม่ไม่เป็นน้ำที่เข้า
จัดได้บ้าง อ๋อ โอ้เดี๋ยว
แต่เมื่อเช้าไม่มีไม่มีเลย
โอ้ยจ้ะอ๋อ
เหนื่อยไหมเบล เหนื่อยไหม
สุด
ๆฝากถึงลูกตาลเลย
หายไวๆครับนายลูกตาล เข้าโรงพยาบาลแล้ว
สปินแล้วก็เกมรับเหรอ
อืม ตอนแรกลุก หมดแล้วกู หมดเลย ยอม หมดแล้ว
ยอมแล้ววันนี้
หมดแล้ว
Weekend match will be more uh, uh, for us very good uh, test. Okay, simulation for the uh, REVO Cup. Before first game. Let's play in a, uh, positive way and have the good good imagine to play against uh, Phuket.
แล้วก็พยายามเล่นให้ดีให้เป็นบวกแล้วก็จินตนาภาพจินตนาการภาพดีๆสำหรับเกมภูเก็ต
Okay. หนึ่งสองสาม
ว้าย
มาอีกแล้วเหรอ
ยิ้มช่วยรอเลยช่วยรอเลยขอความรอเลย
ไม่เอาไม่เอา